สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู ลูกหมู นะครับที่ อายุ สี่สิบห้า วัน วันนี้เป็นวันที่ จิ้ม เข็ม เพื่อให้วัคซีนนะครับเป็นวัคซีนโรคปอด ระบบทางเดินหายใจ ซึ่งผมจะใช้ วัคซีนตัวนี้ก็คือเซอร์โครไวรัสนะครับเป็นการ หลังจากจิ้มให้แล้ว ก็จะ คอยมาดูอาการครับ ว่าจะมีอาการเป็นยังไงก็เฝ้าดูนะครับ ผ่าน สามสิบ นาทีแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหา ใดเกิดขึ้นนะครับ สำหรับเซอร์โครไวรัสนั้นก็ บางท่าน ชาวบ้านชาวบ้านเราอาจจะ เรียกไปต่างๆกันนะครับบางท่านก็เรียกว่า ยากล้ามเนื้อ ทำไมถึงคนเฒ่าคนแก่เรียกว่ายากล้ามเนื้อครับก็คือถ้า เราให้วัคซีนตัวนี้ ซึ่งมันรักษาเป็นการป้องกัน ในระบบทางเดินหายใจ ระบบปอดนะครับ มันออกฤทธิ์ได้ได้หลายอย่าง แล้วก็มันจะไปเสริมวัคซีนตัวอื่นด้วยนะครับการให้หยุกให้ยาอย่างอื่น มันก็จะทำให้หมูเรามีสุขภาพแข็งแรง นะครับ ไม่เกิดโรค ประเภทนี้ไม่ซึมไม่เศร้านะครับ ก็จะเจริญอาหารได้ดี บริโภคอาหารได้เก่งนะครับ บริโภคอาหารได้เก่ง มันก็ จะเติบโตตามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ดีมันก็เติบโตได้ดี อ้วนชำบะนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็เลยเรียกว่าอู กล้ามเนื้อเพราะว่าเขาจะแตกเนื้อหนุ่มแตกเนื้ออะไรออกมา ก็ตามสายพันธุ์ของเขานั่นแหละครับก็สุดแท้แต่ว่าใครจะเรียกอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆมันก็คือวัคซีนนั่นแหละครับ นี่แหละครับชีวิตของคนเลี้ยงหมู ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับราคาหมูจะยังทรงๆตัวอยู่ แต่ก็คาดว่าปีใหม่นี้ก็น่าจะ กระเตื้องขึ้นแหละครับ แต่จะให้ดีเหมือนเมื่อก่อนก็ คงจะ เป็นไปได้ยากนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยนะครับการเลี้ยงหมูเราจะต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็หาวิธี ในการดูแลสุขภาพหมูให้ดีนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศก็เย็น ระวังโรคปอด มันจะตามมานะครับถ้าขาดความอบอุ่นหรือว่าลมโกรกมากๆเนี่ยก็อันตรายโดยเฉพาะหมูเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ยังเข้าใจว่าหลายท่านนะครับก็ ยังไม่ท้อกันนะครับก็ยังสู้กันอยู่ สำหรับผมนั้นก็คงต้องสู้ไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าลงทุนมานานแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านนั่นแหละครับ ช่วงนี้หมูรุ่น ผมจะหมดนะฮะ หมูรุ่นหมดก็เหลือแต่ หมูเล็กๆนี่แหละครับ สามสี่สิบตัว แล้วก็เพิ่งคลอดออกมาเมื่อคืนนี้ก็สิบสี่หางนะครับ อ๋อสิบห้าครับสิบห้า ก็เผอิญว่า คิดว่าหมดนะครับ ก็ไม่ได้ ล้วงเข้าไปดู เห็นรกออกมานิดนึง ก็เลยว่ามันหมด จะผ่านไปสักชั่วโมงเดินมาดูอีกก็ออกมาอีกตัวหนึ่ง แต่ผลปรากฏว่าออกช้าไม่ได้ช่วยทำคลอดนะครับก็เสียชีวิตไป แล้วสักพักก็ออกมาอีกตัวก็เลยได้สิบห้านะครับจริงๆแล้วมีสิบหกนะฮะ นี่ก็เป็นข้อผิดพลาด อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกประการหนึ่งที่คนเลี้ยงหมูไม่ควรที่จะ ชะล่าใจนะครับ แม้ว่าคุณจะเก่งขนาดไหน คุณก็ มีสิทธิ์ที่จะพลาดได้ถ้าคุณชะล่าใจนะครับ แต่ก็เป็นของคู่กันแหละครับ เป็นของคู่กัน ทุกอย่างต้องมีการสูญเสียบ้างนะครับ จะให้ perfect ทุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนๆนะครับ มีการ error กันได้นะครับ ไม่ error โดย System Error ก็เป็น Human Error นั่นแหละครับ อย่างของผมเมื่อคืนนี้ก็ Human Error นะฮะ คอกนี้ก็อายุได้สี่สิบห้าวันนะครับ ส่วนคอกนี้ ก็เลยสี่สิบห้าวันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ นะครับแต่ยังไม่ถึงหกสิบวันครับห้าสิบกว่าวัน ก็ต่างกันอยู่ประมาณสิบวัน อันนี้ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปแล้ว การเลี้ยงหมูนะครับเราก็ต้อง อย่าหยุดพัฒนานะครับหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ จากคอกนู้นไปคอกนี้นะครับจากประสบการณ์ของคนนู้นคนนี้เราเอามาประยุกต์ใช้เอามาดัดแปลงใช้นะครับ หลักการนักก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับมีหลักการมันก็ดี ทฤษฎีก็เป็นเพียงทฤษฎีนะครับประสบการณ์นะครับ จะเป็นเครื่องชี้วัดนะครับในการเลี้ยงหมูว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับแต่ก็อย่า ทิ้งหลักของทฤษฎีอย่าทิ้งของหลักวิชาการ มันเป็นสัจธรรมครับ คนเราจะเก่งได้ก็ด้วยภาคปฏิบัตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและก็รับชม ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือท่านใด สนใจเรื่องหมู อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็กดติดตามได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้ คลิป มีประสบการณ์ใดก็แชร์กันไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีมิชัย ทุกทุกท่านนะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ